Morning ยามเช้านะคะ ทุกคนก็จะมาทาก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ SeacretForestCream นะคะ ใช้ตอนช่วงเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยนะคะ เล็กเนี่ยจะใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ทุกคนนี่ก็จะหมดแล้วนะจ๊ะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อสีชมพูแล้วก็นี่เลย แต่ตัวเป็นน้ำคือนุ่มละมุนมาก แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วมากๆนะทุกคนนี่ช่วยบำรุงผิวให้ผิวเราคงความชุ่มชื่นนะคะทุกคนสำหรับใครที่มีผิวแห้งคือแบบ อยากแนะนำมากๆเลยทำให้ผิวเราดีขึ้นอิ่มฟูขึ้น ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็สิวคือแบบว่าแห้งเร็วยุบลงนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาทานี่เลยทุกคนกันแดดข้าวสาเกญี่ปุ่นนะคะทุกคนสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการใช้ชีวิตประจำวันเลยก็คือกันแดดของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะแบบว่าอยู่ในบ้านอยู่ภายในบ้านหรือว่าจะออกไปข้างนอก ก็ต้องทากันแดดทุกครั้งนะคะทุกคนเพราะว่าแดดประเทศไทยคือ เอาการอยู่นะทุกคนนี่เราก็ทาไปเลยค่ะ เราก็ทานี่จ้าใช้เป็นสองข้อนิ้วมือนะคะ ตามสูตรของการแพทย์นะคะทุกคน เพื่อเพิ่มความมีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเรานะคะ เราก็ทาลงไปเลยรอบแรก รอบที่สองเราก็จะมาทาอีกข้อนิ้วมือหนึ่งนะคะทุกคน น้องคือบางเบาเกลี่ยง่ายมากเป็นเนื้อใยไหมนะคะ ช่วยปกป้องผิวแบบได้ดีถึงขั้นสุดเลยนะคะทุกคนมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยนะ สามบวกแต่ว่าเกลี่ยง่ายมากนะทุกคนบางเบา ไม่เป็นคราบระหว่างวันนะคะทุกคน ไม่ผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้คือแบบว่า non chemical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย คือแบบมันดีมากทุกคนเกลี่ยง่ายมากเห็นไหมคะ หลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมื่อบำรุงจากภายนอกแล้วนะคะ เราก็ต้องบำรุงจากภายในกันบ้างนะคะ ด้วย SakanaCollagenX สิบ นะคะ Sakana X อาริยานั่นเองนะคะ เป็นตัวคอลลาเจนที่ขายดีมากในขณะนี้นะคะ คือคือแบบว่าของขาดตลาดมากทุกคน คือหลายคนแบบว่า อยากลองก็จับจองเพราะว่ามันเห็นผลถึงขีดสุดเห็นผลคือดีมาก สามวันลื่น เจ็ดวันผิวใสออร่านะคะทุกคน ช่วยบำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น การเป็นสิวฝ้ากระเงี้ยก็แบบว่า เอ่อ ดูหายไวขึ้น ยุบไวขึ้นนะคะทุกคนต้องลอง นะจ๊ะ ไปเลยจ้าหนึ่งเม็ด น้องเป็นปลานิ่มๆทานง่ายมากนะคะทุกคน เพียงเท่านี้นะคะ เป็นขั้นตอนง่ายๆที่แบบน้อยชิ้นแต่ว่าเห็นผลและมีประสิทธิภาพกับเรามากที่สุดที่สุด ช่วยปกป้องฟื้นฟู แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงขึ้นจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ผิวภายในดีแล้วก็ผิวภายนอกก็ดีขึ้นนะคะ ทุกคนนี่เลย สามสิ่งที่พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนคือแบบว่าอยากแบบว่าเป็นเอ่อ Morning Routine นะคะทุกคนคือแบบมันเห็นผลไวสุดทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองเพื่อผิวสุขภาพเลือกสิ่งดีๆให้กับผิวให้กับตัวเรานะคะทุกคน